ตอนนี้เสียงผมมาเฮ้ยเปิดกล่องได้เฉพาะเฮ้ยเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมพรีเมียมครับผมนะผมได้มาฟรีๆนะ2 วันอีก2 วันอีก20 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ และวันนี้ผมก็จะได้อีกวันหนึ่งฮะเสียงผมกลับมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังมีเสมหะอยู่อีกนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าผมก็ไม่ประมาทนะผมก็อยากจะแบบว่าหายขาดไปเลยนะแบบว่าแบบเหมือนไม่รู้จักกันเลยนะฮะเหมือนกับเราบอกเลิกแฟนนะฮะเดี๋ยวนะผมไม่มีแฟนนี่หว่า เอาละฮะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม WOTB ซีซั่น2และในวันนี้นะเราจะมาเล่นรถถังกลางของประเทศญี่ปุ่นมีชื่อว่า ChiNu นี่ชื่อเต็มเขานี่ว่านะฮะ Type 3 ChiNu ความทนทานก็จะอยู่ที่678นะฮะก่อนด้านหน้า80ด้านข้าง60ด้านหลัง40ฮะส่วนป้อมปืนจะอยู่ที่65ด้านข้าง40ด้านหลัง30ฮะระยะการมองเห็นจะอยู่ที่240เมตรชนิดปืนที่ติดตั้งปืน 1.5 cm Tank Gun Type 5ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 3.3 วิเวลาบรรจุจะอยู่ที่ 8 วิเลยนะซึ่งมันก็นานชิบหายเลยว่ะมุมยกของเขาจะอยู่ที่15องศาและมุมกดอยู่ที่10องศาเท่านั้นฮะความเร็วในการวิ่งอยู่ที่45กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถอยหลังอยู่ที่16กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะส่วนลายพรางนะฮะมันมีการลดราคาแต่ว่าผมไม่ใช้แล้วกันนะครับผมส่วนยุทธปัจจัยผมก็ใช้ตามนี้เลยนะฮะส่วนยุทธภัณฑ์ก็ญี่ปุ่นเขากินข้าวสารขาวเขาไม่เอาไปหุงกันหรอกินแบบข้าวสารกินข้าวดิบๆอย่างนี้เลยเหรอเอาจริงดิกระสุนก็มี3ชนิดนะโดยเฉพาะ AP นี่ผมเอามาแค่ <laughs> 3 ลูกเท่านั้นครับผมขนาดลำกล้องก็จะอยู่ที่75มิลนะฮะส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับผมวันนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest รายวันเลยว่ะเดี๋ยวไว้ค่อยมาทำทีหลังแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันฮะอาชิบะฮะตอนนี้ด้านหน้าเราอยู่มี2ตัวนะครับผมไอ้2คันไอ้3มาแล้ว4เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเชอร์แมนเอ้ยเชอร์แมนเขาโดนรุมฮะมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอ้โหเล็งนานนี่ว่ะ3วิเอ้ยเฮ้ยแต่เราเข้าอยู่ยิงเข้าอยู่เอ้ยเราโหลดผมลืมไปเราโหลด8วิเอ้ย KV tier 6มาผมถอยไปก่อน มาดิมาซิก็เข้ามาซิเขาไม่น่าเข้ามาเพราะว่ามีเพื่อนเราค้ำคอไว้อยู่นะรถถังอะไรวะนะ ออกเหรอเฮ้ยเดี๋ยว KV มาฮะเฮ้ย ชิบหายแล้วเอ้ยทีมเราอยู่ไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันโถมกันขนาดนี้มันจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ย แหมถ้าไปตีว่า tier 6นะผมยิงเข้าไปแล้วเอ้ยเอเม็กเลือดน่าสนมากเลยฮะขอคันนี้แล้วกันฮะเฮ้ยอะไรเนี่ยกระสุนเด้งชิบหายแล้วผมไม่น่าจะรอดแล้วล่ะฮะ ไป เดี๋ยวนะ <laughs> มีคนเล่น Angry Horner ฮะต้องขับถอยหลังนะฮะคันนี้ <laughs> ดูท่าอะไรจากลักษณะแล้วเขาน่าจะมาไอ้นี่หรือเปล่าลาดตระเวนแน่เลยฮะ ใช่ปะไม่น่าใช่แล้วแหละชนเพื่อนเราเต็มๆสักขนาดอ้าวน่าจะใช่ฮะเร่งเครื่องสักขนาดนั้นแต่ว่าไม่รอดแล้วแหละฮะอ้าวเขายังไม่เห็นเราฮะเขายังไม่เห็น เอาคันนี้ก็ได้โถ่เอ้ยเฮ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 ้ยมาหาเราแน่เลยว่ะชัดเจนฮะแน่เห็นว่าผมเป็น tier 5นี้ไม่ได้เลยนะอ้าวหันข้างให้เราด้วย หันข้างให้ผมก็เสร็จดิ พ่อหนุ่ม AC ไม่น่าจะรอดฮะดูจากลักษณะแล้วมาด้านซ้ายใช่ไหมผมก็ไปด้านขวาดิฮะรออะไร เพื่อนเรามีวิอะยังไงยังไงพ่อหนุ่ม ยังไงฮะอ้าวมาด้านนี้โอเค หลักล้อละ จัดไปไม่นึงฮะ เราถอยหลังช้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยไม่ทันไม่เป็นไร โอเคเราน่าจะได้หรือเปล่าวะ โอเคเพื่อนเราได้ถ้าไม่ติดไว้เลยผม reload ช้านะ8วิเลยอ่ะ 8.0 วิโถ่มุมนี้ยิงได้ไหม อ้าวไม่ได้ต้องขยับข้างหน้าอีกสักหน่อยผมรอลาดกันละกันละยิงดิเพื่อน เอ้ยผมลืมสู้ร้อยได้เป็นได้แค่ที่ระบายไม่ได้เป็นคนที่เธอรักปลอบใจเธอเวลาเธออกหักเขาคือรักเก่าจากไปเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว tier 5เท่ากันเลยฮะ เอ้ยผมลืมไปผม reload 8 วิ <laughs> รอก่อนรอก่อนรอให้ลายพรางเราขึ้นมาก่อนนะขึ้นมาแล้ว reload เสร็จแล้วด้วย เรียวพักมาไหม ไม่น่าจะมาว่ะอันนี้เรายิงมันไม่เข้าแน่นอนมันเป็น heavy tank เราต้องไปเอาด้าน1 2โอเคเดี๋ยวผมไปเอาด้าน ไม่โดนยิงนะไม่โดนไม่โดนไม่โดนอย่าโอเคไม่โดนฮะเอา M7 ก่อนแล้วกันนะ M7 สวัสดีฮะ M7 อะไรนี่เหลือไว้ทำไมดิยิสเขายิงเราไม่เข้า ว่ะรถถังญี่ปุ่นมันเหลี่ยมมันเยอะครับผม อันนี้ด้านหน้ามันหนามากเลยฮะเราต้องเล็งแบบปานนี่สักหน่อย ไอ้เดี๋ยวผม reload อยู่โอเคเขายิงไปแล้วอ่ะเพื่อเราได้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยริวพักโอ้โหน่าสนใจมากโอเควิเลย เวนเอ้ย200จัดไปดิเพื่อนจัดไปดิ AT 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 อัดมันเข้าไป AT อย่างนั้นแหละหันตูดให้เราด้วยผมไม่รีบอะฮะ อ้าวเครื่องไหม้ซ่อมไหม ซ่อมไหมถังน้ำมันเองติดไฟแล้วนะ โอ้โหเครื่องยนต์รอรัดดีกว่าวะ อีกอย่างนั้นแหละ <laughs> เราต้องทำสกอร์หน่อยนะ score kill อะไรประมาณนี้นะเฉพาะเปิดกล่องได้แล้ว เฮ้ยอันนี้ผมรับได้แล้วฮะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเอาไว้ก่อนใช้2วัน19ชั่วโมงนี้ให้มันหมดก่อนแล้วกันนะ ทีหนึ่งตามฉันมาฉันเอาหายไปแล้วเอาดูย้อนหลังไม่ได้เหรอ <laughs> ชิบหายเขาน่าจะบอกว่าขอให้ทีหนึ่งมาแบบว่าเขาต้องการ heavy tank สักคันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยขอให้ tier หนึ่งตามเข้ามาอะไรประมาณนี้อ้าวอ้าวชิโนบิชิโนบิไอ้โอ้โหเฮ้ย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 ไอ้สองคันนั้นมันมาด้วยกันแน่เลยฮะมันจะลุมยิงไง เอาไปเม็ดนึงก่อนนั่นไงผมบ้าแล้วไงมันเล่นกันแบบทีมเวิร์กมันเล่นด้วยกันเหรอ ไม่มีนี่แต่มันมาด้วยกันเหมือนว่าแบบ มันน่าจะเล็งผมแน่นี่ไงออกไป ไม่นะยิงไม่เข้าโอ้โหลางแตก โอเคเลยเลี้ยวพักเอ้ยเฮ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 ้ย ทีหนึ่ง heavy tank มาล่ะจัดไปเม็ดหนึ่งอ้าวยิงพลาด reload เร็วดีฮะรออะไรครับผมอ้าวเลี้ยวพักมาแล้วไอ้เสือดาวเสือดาวไปก่อนฮะไม่ทันครับผม เออยิงไม่ได้ footwork เราไม่ดีเท่าใดผมอยากได้ทีหนึ่งมากเลยแต่ว่ามันมีไอ้ เขาเล็งเราปะเฮ้ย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 เอาไปไอ้ไม่เข้าปะโถชิบะหลบหลบโอเคเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนต้องเอาไอ้นี่แล้วว่ะ เอ็งว่าเอ็งเล่น heavy tank แล้วเอ็งจะเดินได้เหรอไม่ใช่นะเพื่อนเออเอ็งคิดว่าเอ็งเกาะเอ็งหนาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เออหมั่นไส้มานานแล้วครับผม ยังไงยังไงผมหมั่นไส้มานานแล้วผมหมั่นไส้มานานแล้วเออ ไอ้คันนี้ด้วยเราต้องหันข้างให้กัน เอ้ยไม่ใช่หันหน้ามาเออเหลี่ยมผมเอ้ยโอ้โถโอ้โถเอ้ยน่าจะได้อีกเม็ดหนึ่งฮะแต่ไม่เป็นไรเอาละเหลือ2คันเท่านั้นนะฮะเพนเซอร์ดีแล้วก็เลียวพาร์คนะหรือจากลักษณะแล้ว3 ต่อ 2 2 รุม 3อาจจะเป็น2 รุม 3ก็ได้นะเราต้องรอดูก่อน ดูเหมือนว่าทีหนึ่งจะโดนเลียวพาร์คนั่นไงหันข้างเพื่อนเอ้ยเอ้ยหันข้างเขายิงไม่เข้าอ่ะอ้าว วัด อะไรของเขาเนี่ย ทำไมเขาไม่อ้อมหลังทีหนึ่ง เอ้า เออ ผมนี่งงเลย <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะถอยเพื่อนเพื่อนขับถอยเออนั่นแหละ มันยิงไม่เข้า <laughs> การเล่นเลียวพาร์คที่ดีนะเพื่อน นายต้องไม่ยืนอยู่กับที่เข้าใจไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม